ไม่ได้แล้ว แตกค่ะทุกคนแตก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie Eclipse นะคะ ตอนนี้นะคะเราสามารถมาโลกที่ 2 ได้แล้วทุกคน ทีนี้เนี่ยมีต้นไม้จากโลกใน Lost City นะคะที่อยากได้นะคะ นั่นก็คือตัว Snow Pea ซึ่งตัวนั้นนะคะมันน่าจะช่วยในหลาย ๆ ด่านนะคะ เดี๋ยว Snow Pea อยู่ไหน โหกว่าจะได้ต้องมาด่านนี้เลยเหรอ แต่ว่าอยากได้จริง ๆ นะคะ ดังนั้นเราจะ move มาที่ Snow Pea กันก่อนไหม มาเอาไอตัว Snow Pea กันก่อน วันนี้น่าจะไม่ได้อยู่ดีแหละ เอาละงั้นเรามาที่ด่านที่2/2นะคะของ Lost City กันค่ะ เอาละต้นไม้ของเราก็มีอันน้อยนิดนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ไปด้วยแหละ เพราะว่ามันมีตัวถือร่มไงทุกคน Sun Cost 40 ไม่เอากระหล่ำไปละกันนะคะ เอาไปประมาณนี้ละกันนะคะ โอเคไปกันเลย อย่างน้อยเดี๋ยวใช้ตัวชกไง อยากได้ตังค์อะตอนนี้เอาทานตะวันมาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งโหดมา อย่าเพิ่งโหดกับเขามากเลย แหม มันก็โหดว่ะ มันก็มาโหดว่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค ถ้าจะมาโหดอย่างนี้ ฉันก็จะไล่ใส่เลยนะ ฉันก็จะไล่ใส่เลยนะ ไอ้นี่มันดีเลยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตัวบ้องชอยเนี่ย โอเค โอเค รู้สึกสบายใจ สบายใจแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป ช่วยกันนะคะ ช่วยกันตี ช่วยกันตี อึบ เอาเดี๋ยว ชกชกชกอีกรอบนึง ชกชก โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่เข้าไป ชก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 โอเค ได้อยู่ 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 ใส่พีเข้าไป โอเค นี่นั่งไล่ น่าจะชนะได้แน่ๆนะคะ ดูจากสถานการณ์ของเราแล้วเนี่ย น่าจะไม่ยาก โอเค แล้วก็เนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ใส่ Pea Shooter ไล่เข้าไป แต่ไอตัวนี้ก็น่ารำคาญนะเนี่ย ไอตัวที่มันลงมาจากฟ้าเนี่ย น่ารำคาญลำไย โอเค ได้อยู่ ฮึบ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิพี่น้อง เดี๋ยวสิพี่น้อง ใจเย็นๆ เดี๋ยวใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆ โอเค ได้อยู่ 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 โอ๊ย มันอึดจังวะ เอามา ฉันไม่น่าไปพูดเลยว่ามันง่ายนะความจริงมันไม่ง่ายนะทุกคน เนี่ยมันเอาบ้องชอยฉันไปอีกแหละ หรือบ้องชอยมันควรจะมี2อันวะ น่าจะนะ เยอะ เยอะเกินไปเยอะเกินไปละเยอะเกินไปละเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละ ฮึบเผื่อไว้ก่อน ฮึบฮึบฮึบชกโอเคเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้ ฮึบ ชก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  โอเค โอ๊ยตายอีกแล้ว อ่ะชกอีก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 โอเค บองชอยบองชอยไอตัวเนี้ยโหดว่ะไอตัวที่มันมาบัดบนท้องฟ้าโหดบางทีเราอาจจะซ้อนบองชอยสองแถวดีกว่า เออ ไม่งั้นโหดเกิน วางวอลนัทเอาไว้ค่ะ ระเบิดวางไว้แถวหนึ่ง ฮึบฮึบ ได้อยู่เนาะได้อยู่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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวมา เอาทำไมฉันไม่วาง ไว้ตรงนี้วะ ชกชกชกช่วยกระชกช่วยกระชกช่วยกระชก วางระเบิดไว้ทุกชั้น เพื่อป้องกันแตก ช่วยกระชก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  พึบข้างล่างข้างล่างข้างล่างโอเค เรียงบ้องชอยไว้ให้หมดเลย โอเคระเบิดวางไว้ตรงนี้ค่ะป้องกัน เรียบร้อยเอ้ยเราไม่ได้ไปดูไอ้กระถางต้นไม้เลยทุกคน โอ้ยบ้องชอยเยอะเหลือเกิน เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเพิ่งระเบิดนะเว้ยเดี๋ยวไม่คุ้ม ได้เพชรได้เพชรมาได้เพชรมา ขวางก่อน ขวางแล้วใส่ ชกเลยลูกชกถอยหลังไปเลย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอเค ชนะแล้วบอ ชนะแล้วใช่ไหม ชนะแล้วค่ะเย้ หูยกว่าจะผ่านแต่ละด่านยากจังเลย เรียบร้อยค่ะ รอบนี้นะคะมุ่งหน้าสู่สโนพีโอ้โหจะถึงไหมเนี่ย <laughs> ดูจากด่านมา โอเคห้ามปลูกตรงนี้โอเค เอาไงดีทุกคนฉันทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าต้นไม้มีจำกัดนะคะแล้วมีไอ้ตัวนี้มาด้วยนะรำคาญมากเลยลำใหญ่มากเลยทุกคนมา ขอเงินก้อนแรกก่อน ทานตะวันมา โอเคใจเย็นนะใจเย็นนะ ทานตะวันอันที่สองมาฮึบ โอเค ทานตะวันอันที่สามมา ฮึบ ฮึบใส่นี้เข้าไป ค้างแข็งแป๊บหนึ่ง ข้างบน โอเค อันนี้ แข็งไป แต่นี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ใส่เท่าที่เราจะใส่ได้นะฉันน่าจะเอาบ้องชอยมาว่ะ พลาดละพลาดละทุกคนพลาดละ พลาดละพลาดละทุกคนน่าจะเอาบ้องชอยมาไม่ได้เอามา ไม่ทุกคนไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอด เล่นใหม่นะเล่นใหม่นะไม่รอดไม่รอดน่าจะเอาบองชอยมานะทุกคนก็ใส่บองชอยเมื่อกี้มันมาแถวนี้ปะ เออ เออขางไปขางอะไรล่ะขางไป ชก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  ชกถอยหลังปึ๊บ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  เอ้ยถึงอยู่ว่ะเงินไม่มีแล้วทุกคน ทำอะไรไม่ได้แล้วหมดนี้แล้วชนะแล้วใช่ไหม ชนะแล้วใช่ปะ เออ เออใช่ตรงไหนล่ะชนะที่ไหนล่ะไม่ได้แล้ว แตกค่ะทุกคนแตก เราจะไปถึงด่านนั้นเพื่อที่จะไปเอาสโนพีได้ยังไงในเมื่อด่านนี้มันยังยากขนาดนี้เลยทุกคนหรือว่าสวิตเทียตัวนี้ให้มันราคาถูกสุด มีปัญหาเรื่องเงินนะคะทุกคนปัญหาเรื่องเงิน124 damage อ๋อเขาบังคับไอ้ Spicewood มาเหรอ เฮ้ยเราเล่นสาย Spicewood ก็ได้ทำไมเราเพิ่งเห็นวะโอเคเดี๋ยวเล่น Spicewood กันนะคะทุกคน เพิ่งสังเกตว่ะอ่ะประมาณนี้เลย ไปกัน อ่ะทานตะวันก่อน ฮึบ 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 มาแถวไหนนะแถวนี้เหรอ โอเค แล้วก็ แถวนี้เหรอ ทานตะวันมาช้าจังวะ ฮึบ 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 ไม่ตายว่ะ ไม่ตาย ใส่นี้เข้าไปก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทุกคนขอเก็บเงินก่อน ฮึบ โอเค ฮึบ ตายช้าจริง โอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะแข็งไปสไปวูดช่วยที ทานตะวันมา เร่งเวลาหน่อยค่ะ โอเคสไปวูด2อันใช้ได้ผลเลยนะ ฮึบ โอเค บองชอยนะคะช่วยแถวนี้นะคะ มา ตรงนี้แข่งไปสไปวูดลงโอเค ฮึบ มา work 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 อยู่ทุกคน ฮึบ ปึ๊บ ตัวนี้แข่งไปโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ โอเค อ่ะตัวนี้ไป โอเค spicewood 2อันครบทุกแถวยัง ข้างบน น่าจะได้แล้วนะทุกคน น่าจะได้แล้ว แล้วก็ใส่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย ได้อยู่ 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 ได้อยู่ทุกคน เอ้ย ของดี spicewood จงเจริญ ฮึบ เดี๋ยวก็ใส่3แถวซะเลย มาอย่างนี้นะ เดี๋ยวใส่3แถวซะเลยนะ ใส่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยค่ะ ชนะค่ะ เย้ ได้ spicewood แล้วทุกคน เฮ้ย อันนี้มันป้องกันไอตัวถือไอ้นี่ดีมากเลยนะ ไอตัวถือคบเพลิงอ่ะดีมากเลยนะ ไปรับของดีกว่าแป๊บหนึ่งนะคะ money รับเงินกัน อัปเกรด spicewood ดีไหมทุกคน น่าสนใจนะ อ่ะ ฉันอัพเลย damage 15 มันแรงขึ้นมะ น่าจะแรงขึ้นนะ damage จาก 15 10 มา 15 แต่ราคาก็ขึ้นมา 75 เอ้ย ก็โอเคอยู่ เอาละค่ะ มาที่ด่าน 2/4 นะคะ ด่านสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ มา อย่าเสียต้นไม้มากกว่า4ต้น อ้าว มากกว่า4ต้นเหรอ ห้ามเสียเหรอ spicewood ถือว่าไม่เสียเนาะ งั้นเราเล่น spicewood โอเคค่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว เปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ดีกว่า switch tier ขึ้นไป โอเค อ่ะ ลองดูค่ะ ว่าจะ work หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เราไล่ปลูกก่อน แป๊บหนึ่ง ฮึบ นั่งไล่ปลูกอันนี้ก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค โอ้ ตายไหม แม่งไม่ตายว่ะ แม่งไม่ตายว่ะ ฮึบ ฮึบ ชกชก อึบ โอเค เฮ้ย ใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆทุกคน ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งนะ ฉันจะจัดการยังไงกับอีนี่ดีวะ ฮึบ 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 อ้าว หลุด เดี๋ยว ฮึบ โอเค โอเค ทานตะวันไม่มี ทานตะวันไม่มี เดี๋ยวปลูกทานตะวันก่อนทุกคน เอาเดี๋ยว ไอ้นี่ โอ้โห นิสัยไม่ดีว่ะ ฮึบ ฮึบ สไปวูด ฮึบ ฮึบ โอเค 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 หยุดไป หยุดไป โอ้ นิสัย โอ้ย ได้อีกหนึ่งอันเท่านั้นทุกคน แย่แล้ว แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว ไม่ค่อย work แล้วทุกคน โอ้ไม่ โอเค นี่ฉันเล่นสาย ไอตัว พื้นตลอดเลยทุกคน ไม่ได้แล้วทุกคน รำคาญไอตัวนั้นจริง โอเคเอาไปประมาณนี้นะอ่ะไปกันปลูกทานตะวันก่อน แล้วก็ใส่หนามเข้าไปฮึบ ใส่หนามเข้าไป ฮึบ ฮึบ ใส่หนามเข้าไป ฮึบ ใส่เข้าไป ฮึบ ฮึบ ทานตะวันต่อ ฮึบ น้ำ มาสิก็มาสิ ก็มาสิก็มาก็มา ฮึบฮึบ ทำไมมันมาถี่จังวะ เฮ้ยจะว่าไปเงินฉันก็แบบ มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคเป็นช่วงฟาร์มหนาม ฟาร์มหนามไม่ใช่ฟาร์มรักนะฟาร์มหนามของเรา <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยสวยว่ะเหมือนกับฉันเลี้ยงได้สวยมากเลยทุกคนเหมือนเราจะ รู้วิธีแก้ไขมัน ฮึบฮึบ ฮึบ ใส่ให้ครบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค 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 ได้อยู่ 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 เฮ้ยฮึบ โอเค เฮ้ยฉันก็โหดอยู่นะเนี่ย โอ้ไม่ ฉันพูดเล่นฉันพูดเล่น เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เงินไม่มีละ เอ้ยแย่แล้วทุกคนเอาไงดีวะ ฮึบอันนี้จัดการได้ไหม กระหล่ำจัดการทันไหม ทันไหมน่าจะทันอยู่ทุกคน โอเคใส่พื้นให้หมดนะคะอย่าให้มีที่โล่ง จัดไป จัดไป จากนั้นก็เริ่มไล่ปลูกกระหล่ำ กระหล่ำ2อันน่าจะโหดอยู่ทุกคน เดี๋ยวน้ำเฮ้ยสายนี้คุ้มว่ะคุ้มค่ายินดีที่ได้รู้จักสายนี้นะจ๊ะ เราไม่น่าเชื่อนะว่ามีทานตะวันแค่2อันเราก็เอาอยู่อะทุกคน โอเค โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ สู้ได้อยู่ สุดยอดเลยทุกคน น่าจะชนะแน่นอน โอเค เราถอนไม่ได้ เพื่อความสวยงาม เราถอนไม่ได้ ถอนแล้วถือว่าเสียต้นไม้ เลย ห้ามถอนนะ โอ้โห มาใกล้ซะเหลือเกิน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นี่มาทำไมเนี่ย เฮ้ย เหลือ2ต้น ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้ว น้ำใส่ต่อไป จบนี่แล้วจบแล้วใช่ไหม จบนี่แล้วจบแล้วใช่ไหม โอเคนะ ชนะแล้วใช่ไหม เย้ ชนะแล้วทุกคน เย้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เราจะค่อยๆ คลานกันไปด้วยกันนะคะ คงไม่วิ่งเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่ามันยากจริงนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ และ part หน้าเนี่ย เราจะมุ่งหน้าไปเอา Snow Pea กันค่ะ บ๊ายบาย